นี่นะคะ ต่อซอส มีเหรอ คนเนาะ ได้แรง <laughs> จิตก็มิ้นอะหรอ นอกต่อจองนะคะ แต่ก็ทำเนาะ <laughs> มิ้นจังเหรอ ดมแน่ต่อดง กินไม่ได้ มิ้นมาดุงก่อน เห็นไหม ตึงอีกินก็ไปแต่ละเอีย กินไม่ได้ ดมเลย มิ้นเหรอ กินมันแรงนะ